จังหวัดเชียงรายค่ะไปกันต่อที่จังหวัดลำปางนะคะทางสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลำปางค่ะได้จัดกิจกรรมผู้ว่าพบประชาชนสัญจรสร้างสัมพันธ์อันดีระหว่างภาครัฐและภาคประชาชน ที่วัดประตูป่องชุมชนท่ามาโออำเภอเมืองจังหวัดลำปางนางสาวนิตยาพงพาณิชย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเปิดกิจกรรมผู้ว่าพบประชาชนสัญจรซึ่งสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลำปางได้ดำเนินโครงการประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้การบริหารราชราชการแบบบูรณาการของจังหวัดลำปางเพื่อใช้เป็นช่องทางในการสร้างการรับรู้สู่ประชาชนกลุ่มเป้าหมายสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการบริหารราชการแบบบูรณาการและยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายซึ่งจะช่วยให้เกิดภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่จังหวัดลำปางตลอดจนเกิดการมีส่วนร่วมของเครือข่ายทุกภาคส่วนโดยเฉพาะภาคประชาชนที่ถือเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาจังหวัดค่ะ
กิจกรรมผู้ว่าพบประชาชนสัญจรในวันนี้ค่ะ เป็นการพบปะกลุ่มผู้ฟังรายการผู้ว่าพบประชาชน ที่ได้ผลิตและเผยแพร่ออกอากาศทางสถานีวิทยุมาอย่างต่อเนื่อง สร้างการรับรู้ข้อมูลข่าวสารภาครัฐได้อย่างถูกต้อง อีกทั้งสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างภาครัฐและภาคประชาชน ผู้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ประกอบด้วย ผู้ฟังรายการจากสวทลำปาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด เมกะเฮิรตซ์เครือข่ายชุมชนท่ามะโอ และภาคีด้านการประชาสัมพันธ์ในจังหวัดลำปาง จำนวน หกสิบ คน ถือเป็นกิจกรรมเสริมสร้างความสัมพันธ์ ร่วมกับกลุ่มผู้ฟังรายการผู้ว่าราชการพบประชาชน พ่อเมืองมีเรื่องเล่า ที่ดำเนินการเป็นประจำทุกสัปดาห์ ซึ่งจะได้พูดคุยกับผู้ติดตามรายการ เพื่อบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการทำงาน พร้อมทั้งเล่าความรู้สึกถึงการออกรายการ ตลอดจนสิ่งที่ผู้ฟังรายการอยากฟัง ด้วยบรรยากาศที่เป็นกันเองค่ะ ดูจากในวิดีโอที่กำลังที่กำลังถ่ายทอดอยู่
ค่ะ
มีความเป็นกันเอง มีความ